เมื่อเรามีเวลามีโอกาสเราได้พากันมาพักผ่อนหย่อนใจ ในการที่เรา ทำสมาธิให้อารมณ์เหล่านั้นหมดไป ทีนี้บางคนนั้นไม่รู้ว่าจะหาทางออกทางไหนก็กินเหล้า เพื่อจะให้มันเมา เมาแล้วจิตมันก็เข้าภวังค์ พอจิตเข้าภวังค์แล้วมันก็ไม่มีสติ เกิด อาการเสียหายนานับประการ หรือบางทีก็ไปหาเต้นรำหาเที่ยวเสียเงินเสียทองอะไรมากมายโดยใช่เหตุ นั่นน่ะคือการที่จะปรนเปรออารมณ์ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีวิธีการ ที่จะแก้ไขอารมณ์ด้วยการทำสมาธิแล้ว เราจะ ได้รับความสุขพิเศษขึ้นมา เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อเวลาที่คนทำสมาธิแล้วเขาก็จะต้องมาบริกรรม ก่อนที่จะบริกรรมเขาก็มีอารมณ์ล้นเหลือ แต่พอบริกรรมก็เหลืออารมณ์อันเดียว ท่านทั้งหลาย อารมณ์นับร้อยนับพันนี่มันเหมือนกันกับเราแบกภาระมันหนัก แต่พอเรานึกพุทโธเหลืออารมณ์อันเดียวเราแบกภาระมันก็เบาหวิว เบาหวิวแล้วเป็นยังไง ก็รู้สึกว่าตัวเบาเหมือนกับลอยขึ้นบนอากาศ แล้วก็เกิดความซาบซึ้งเกิดความประทับใจเกิดความอิ่มใจเกิดความสุขใจ เกิดขึ้นในใจของเราเนี่ย น่าอัศจรรย์ เมื่อเป็นเช่นนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราก็ จะทำให้เรานั้น รู้จักหนทางบำบัด รู้จักหนทางบำบัดอารมณ์ คือการทำสมาธิ เมื่ออารมณ์ต่างๆมันหมดไป เหลือแต่จิตเหลือแต่อารมณ์อันเดียวนั้น ท่านทั้งหลายจิตก็จะเริ่มเป็นหนึ่งแล้ว เมื่อเริ่มเป็นหนึ่งแล้วจิตก็เริ่มเป็นสมาธิ เมื่อเริ่มเป็นสมาธิแล้วผลที่ออกมาก็คือการผลิตพลังจิต เมื่อผลิตพลังจิตได้แล้วพลังจิตก็จะไปทำให้เรานี่สามารถได้รับแสงสว่างอะไรต่ออะไรหลายอย่างหลายประการ เหมือนกันกับคนที่ไม่มีเงิน มันหัวคิดก็ไม่มีไม่รู้จะคิดแล้วมันคิดไม่ออก หาเงินมาทำอันนั้นก็ไม่มีเงินอันนี้ก็ไม่มี มันก็เข้าสู่ทางตัน แต่พอเวลาได้เงินมาแล้วมันก็เกิดความสว่างขึ้นว่า เราจะซื้อสิ่งนั้นเราจะลงทุนสิ่งนี้ ในที่สุดเราก็ มีหูตาสว่าง เหมือนกันกับที่ว่าเราได้ทำสมาธิแล้วก็เท่ากับว่าเราได้เงินคืออริยทรัพย์ เมื่อได้อริยทรัพย์แล้วทีนี้เราก็หูตาสว่าง สามารถมองเห็นหนทางว่าทางไหนถูกทางไหนผิด เราก็เดินไปในทางที่ถูกชีวิตของเราก็เลยไปสวยงามขึ้นทันที ไม่ใช่ชีวิตที่เศร้าหมอง คนที่เจือปนไปด้วยอารมณ์มากมายหาทางออกไม่ได้ กินเหล้าเมายายาเสพติดต่างๆนั้นเรียกว่าถึงทางตัน แล้วก็ผลที่ออกมามันก็กลายเป็นคนที่ ไม่สมบูรณ์เลยด้วยประการทั้งปวง จะเป็นชนในชาติไม่ว่าชาติใดถ้าหากว่า มีพวกยาเสพติด มากก็จะทำให้ชาติเสียหาย เพราะฉะนั้นในคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงแนะนำให้สาจิตจะตะปริโยทปนัง ให้พากันทำสมาธิให้เกิดขึ้น การทำสมาธิให้เกิดขึ้นนั้น ไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องลงทุน อะไรเลย เรามีเพียงว่ากายกับใจเท่านั้นเราก็สามารถทำได้ เราไปกินเหล้าเมายานั่นน่ะเสียเงินไปเท่าไหร่ เราไปกินยาเสพติดเสียเงินไปเท่าไหร่ ไปดูละครดูอะไรอะไรต่างๆที่มัน ยั่วยวนกวนใจมันก็เสียเงินอีกเท่าไหร่ เพื่อความสนุกเพลิดเพลินเท่านั้น แต่เมื่อเวลามาทำสมาธิแล้วเนี่ย เราได้รับความสงบเนี่ย เราจะได้ความสุขมากกว่าที่เราไปกินเหล้า มากกว่าเราที่ไปดูละคร มากกว่าเราที่จะไปกินยาเสพติดอะไรต่างๆเหล่านั้น เพราะฉะนั้น ทางที่ดีที่สุดสอนลูกสอนหลาน บอกว่าการทำสมาธินะดีนะ บอกมันว่างั้นแล้วก็อย่าให้มันไปทำมากเด็กๆทำมากไม่ได้ อย่างมากก็5 นาที สักนิดไม่ถึง5 นาทีก็ได้ ทำนิดเดียวเด็กมันก็เป็นนิสัยแล้ว ทำมานาที2 นาที วันทุกวันทุกวันไปมันก็เป็นนิสัย โตขึ้นมันก็จะกลายเป็นคนดีมีสมา คารวะมีสมาธิ เพราะฉะนั้นชีวิตของคนเรานั้นเปรียบเหมือนกันกับว่าวัตถุดิบ เราได้วัตถุดิบมาแล้วเราจะแปลวัตถุดิบของเรานี้ให้เป็นประโยชน์ได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าเป็นวัตถุดิบอันเนี้ยสามารถที่จะแปรสภาพได้เป็นของที่มีค่ามหาศาล ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเราไม่รู้จัก ปรับปรุงวัตถุดิบคือตัวของเรานี่ ให้ดีแล้ววัตถุดิบอันนี้ก็ไร้ประโยชน์ เมื่อเป็นเช่นนั้นเราท่านทั้งหลาย หนทางที่เราจะเดินไปนั้น มีแล้วที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงหนทางให้แก่เรา เมื่อเราได้หนทางเราได้หนทางที่ดีแล้วอย่างนี้ เราก็พยายามจับหนทางนั้นชีวิตของเราทั้งชีวิตเราก็จะเห็นว่าอ๋อ ชีวิตของเรานี่มีค่ามาก เมื่อเรา ได้รู้ว่าเรามีค่ามากแค่นี้แล้วเราก็ภูมิใจ เราไม่ใช่เราภูมิใจเฉยๆแต่ว่าก็ไปถึงได้ซึ่งสวรรค์และนิพพานอย่างนี้เป็นต้น ด้วยเหตุดังกล่าวเราจึงต้องพากันมีสติ ระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าเอาไว้ แล้วเราก็จะได้ที่พึ่งอันประเสริฐต่อไปสวัสดี
โอ้ หลวงพ่อวิริยัง